สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง เดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวอะไรเหมือนเคยนะครับ ยังไม่มีของเล่นมาใหม่นะครับ แต่ผมสั่งไปแล้วหลายวันแล้ว ประมาณแต่วันอาทิตย์แต่ของยังไม่มาส่งนะ พรุ่งนี้ของอาจจะมาส่งวันศุกร์นะครับพรุ่งนี้คงของอาจจะมาส่งวันศุกร์ นี่ ความฝันของผมก็ยัง ตามความฝันอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังทำตามความฝันของผมเหมือนเดิมนะครับ ความฝันของผมก็อยากเปิดพิพิธภัณฑ์ของเล่นนะครับ แต่ความฝันผมไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ความฝันผมไม่เปลี่ยน ความฝันผมอยากทำพิพิธภัณฑ์ของเล่นนะครับ นี่เลย ท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ ถ้าท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผมนะ ผมจะมีกำลังใจทำความฝันต่อนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำความฝันต่อนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่ของเล่นประมาณนี้นะ ยังน้อยอยู่นี่ ข้างหลังตรงนี้ก็มีห้องเล่นเหมือนกัน นะครับ นี่ของเล่นตรงนี้ก็มีนะครับ เอาไว้ตรงนี้ด้วยอะไรด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้นะ เอาไว้ตรงนี้ด้วยอะไรด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีกอซิลล่าแต้มๆตรงนี้ไว้มั่งก็ มันยังไม่ค่อยมีที่เก็บนะ ชั้นก็มีแค่ชั้นเดียวอะนะครับ นี่ประมาณนี้นะ มีแค่ชั้นเดียวนะครับ นี่ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็ยังทำความฝันของผมอยู่นะครับ นี่เลยประมาณนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ <coughs> โอ้ย ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงก็ดูแลสุขภาพ ทุกคนด้วยนะครับท่านผู้ชมเลยดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงหน้าฝนด้วยอะไรด้วยนะครับ ท่านผู้ชม ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมจะได้มีกำลังใจทำความฝันต่อนะ ความฝันของเล่นของผมนะครับ ความฝันของเล่นของผมก็คือว่าจะทำพิพิธภัณฑ์ของเล่นนะ นี่เลย นะครับ ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่เลยประมาณนี้นะครับ ผมมาถ่ายว่าความฝันผมเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ พรุ่งนี้ของอาจจะมาเยอะเอามารีวิวนะครับ เยอะ นะครับ นี่ประมาณนี้นะ ท่านผู้ชมรอดูได้เลยพรุ่งนี้ ผมสั่งซื้ออะไรไป เกี่ยวกับ Transformer นั่นแหละนะครับ ผมสั่งซื้อ Transformer ตัวไหนไปอะไรนะครับ ทั้งปกรณ์อันไหนนะครับ ช่วย เตรียมตัว ดูได้เลยนะพรุ่งนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยกันนะครับ ยังไงขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย